พอดีเยียบปาก
เพิ่ง4 โมงเย็นเอง
ถึง4 โมง
มืดตึ๊บเลยเดี๋ยว อีกกระสอบเนี้ย <coughs> จะไปหักมาใส่ให้มันเต็ม มันก็จะได้ครบ120 บาท กระสอบละ40 4 32แต่ตอนนี้มันได้แค่100เท่าไหร่110 บาท <laughs> เพราะยังไม่เต็ม
ได้3 กระสอบครึ่ง ไป
ฮะ
ได้3 กระสอบครึ่ง
เออ
ได้เท่าไหร่